สวัสดีนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาดู แบบบ้านที่เป็นโทริเนีย4ครับ ที่เป็นแบบ30 ล้านนะครับ เป็นบ้านแบบสั่งสร้างหลังใหญ่นะครับ อันนี้เป็นบ้านที่กำลังจะส่งลูกค้านะครับ พาเข้าไปชมด้านในครับ นี่ครับโรงจอดรถนี่ครับ ตรงนี้สามารถจอดได้ น่าจะประมาณ 8-9 คันเลยครับผม ตรงนี้จะมี เป็นเหมือนตู้รปภ.ให้นะครับ ให้ชมรอบๆบรรยากาศก่อนนะครับ นี่มีสระว่ายน้ำตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะมี ห้องแม่บ้านอยู่นะครับ ห้องแม่บ้านอยู่ตรงนี้ ห้องแม่บ้าน ครับผม อันนี้ห้องแม่บ้านนะครับ ก็ห้องแม่บ้านก็จะมีห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ครับผม เป็นสัดส่วนของตัวเองเลยนะครับผม นี่อันนี้รูปแบบบ้านครับ มองจากภายนอก ตรงนี้จะเป็น service ของทางสระว่ายน้ำนะครับ นี่ครับ นี่บ้าน พร้อมส่งมอบครับผม แต่ถ้าใครจะเอาแบบนี้อีกบอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูทางด้านในนะครับ อันนี้จะเป็นโถงเข้ามานะครับ เข้ามาอาจจะเป็นไว้รับแขกได้เลยครับตรงนี้ ส่วนมากบ้านจะเป็น แบบกระจกเกือบหมดนะครับ กว้างมากครับ ด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นชั้น2นะครับ แล้วก็จะมีห้องเก็บของ อยู่ใต้บันได เป็นห้องเก็บของที่ใหญ่มากครับ เดินเข้าไปได้ทั้งตัวเลยครับผม ครับ เดินมาทางนี้ถัดมาก็จะมีห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้นะครับ ห้องน้ำ นี่ ครับผม ถัดมาทางด้านขวามือจะมีห้องนอนเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ ห้องนอนด้านล่าง อันนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวแต่จะใช้ห้องน้ำรวมกับห้องเมื่อกี้ที่เดินเข้ามานะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนี้ครับ สามารถทำ ห้องทำงานออฟฟิศอะไรได้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นโถงอีกทางด้านหนึ่งนะครับ โถงนี้ก็จะมองไปทางนี้ได้ เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับ ส่วนโซนนี้ถัดไปก็จะเป็น สำหรับทำห้องครัวได้เลยครับ ก็จะมีพวกปลั๊กไฟ ท่อน้ำอะไรรอไว้หมดแล้วครับ นี่ก็จะเป็นประตูเดินออกไปทางโซนด้านหลังบ้าน ครับผม บ้านกว้างมากครับผม เดี๋ยวเราไปชมชั้น2กันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกบานใหญ่เลยนะครับ ทาง บันไดนี่ครับ ขึ้นมาก็จะเจอกระจกบานใหญ่อีกเหมือนกันครับ มองไปด้านล่างก็จะเป็นสระน้ำครับผม เราไปชมห้อง master กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่ เข้ามาซ้ายมือเป็นอันนี้ สำหรับทำแบบ ห้องแต่งตัวได้เลยครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำของ master นี่โซนอาบน้ำ มีที่ล้าง มือล้างหน้านี่สองอันเลยนะครับ ห้องนอนใหญ่นี่มีสระไม่ใช่เป็นอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ มีห้องนอนครับ ใหญ่มากครับ ทางนี้ก็จะเป็นกระจกสำหรับมองเห็นสระว่ายน้ำครับ ทุกห้องนอนจะเป็นแบบ เป็นวิวสระว่ายน้ำเกือบห้อง อันนี้นอนใหญ่ อันนี้โถงตรงด้านตรงกลาง มีห้องอเนกประสงค์อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ห้องพระได้เลยครับ เข้าไปชมห้องเล็กครับ จริงๆก็ไม่เล็กมากนะครับ ห้องใหญ่เหมือนกันครับ กว้างเลยนะครับ ทางด้านซ้ายเข้ามาก็ ทางนี้ก็จะ สำหรับ แต่งตัวได้ครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว มี อาบน้ำ ไปชมอีกหนึ่งครับ อันนี้ครับ วิวทางด้าน เป็นสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเข้ามาก็จะเป็นโซนห้อง ครับ แต่ก็ ไม่เล็ก นี่มีระเบียง ทุกห้องออกมาก็จะเห็นกันเป็นรูปส่วนมากจะเป็นรูปตัว L ครับผม มีห้องน้ำในตัวครับผม นี่ครับ ห้องน้ำในตัว ห้องน้ำก็ เหมือนกันครับ อ่างอาบน้ำครับผม โซนนี้ไว้แต่งตัวได้ครับ เป็นบ้านแบบสั่งสร้างนะครับ ยังไงติดต่อผมได้เลยนะครับชัยนะครับ สามารถสั่งแบบนี้ได้เลยครับ สามารถผ่อนดาวน์ได้ครับ1 ปีเลย จบด้วยน้ำแล้วกันนะครับ